สวัสดีครับผม เปิดกล้องอีกคือเก่าครับ มาพอกับสองไอ้หน่อยอินดี้คือเก่าครับ เหมือนเดิมครับมาเลาะหาหมิมหาเผิงคือเก่า แต่ส่วนมากมีแต่หมิมนะครับอยู่นี่ ไอ้ไอ้เพิ่นพอแล้วครับห้างหนึ่ง หมิมหาหมา
โอ้ยงามอยู่
น่าจะมีหัวหน้ำเก่าๆอยู่หน่อยเนาะ
เออนี่นี่ตัวใหม่นี่
ด่างนี่ห่างหายมาโดนแล้วครับ
อืมอู้เล็บแมว
เล็บแมว
เพื่อเล็บแมวเลย
เล็บแมวครับ เอออะ อุ้ยหัว งามแต่ว่า
อยู่งานหน่อยน้ำเด้ ค้อนค้อนค้อนหน่อยหน่อย
น้อย ทำไมจิบแขวยังวะ
ค้อนงางาใต้อีกต่างหาก
ถึงน้ำบ่หลายแต่ก็น้ำหลายอยู่เพราะว่าค้อนมันหน่อยแห้ง
อืมค้อนหน่อยหน่อยนึง หนึ่งต้องมาใส่เล็บแมวด้วย
เห็นไหมครับ เฮ้ยคือกล้วยครับแต่ ฮะ
กลัวอยู่แต่นี่
นั่นบ่
ค้อนมันน้อย
เอาตัวแล้ว
มีบ่
นี่อยู่นี่อืมขาวจุด อืม ก้อนหน่อยหน่อยนึง หัวไม่ต้องห่วง
นี่ครับ โอ้ยมีอยู่ตัวไหนเห็นไหม
เกือบบ่มีแล้ว
หาจั่ว
ถอดแล้วด้นโพดมีแน่อยู่
แล้วนั่นคือบ่เห็นน่ะ
แน่เห็นอยู่
ครับ โอเคครับผมมันนี้ ลักษณะห้างก็ประมาณนี้นะครับ เดินต่อแล้วครับผม
ช็อตอยู่บ่ ตัวนี้มีน้ำเล็บแมว
บอยมันลำบาก
มาต่อกันห้างต่อไปเลยครับ มีหมาหมา จักสิขึ้นได้ปะดอกนี่
ได้ ผมอะไรยังลงมา
เอาให้ได้เด้อพี่ไง
เอามันได้อยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวคอยหาแนวว่างว่างนี่ค่อยก่อน ว่างไอ้หยังก่อนก่อนนี่ข้างมิมค่อยนี่
เอาหอยไว้
บ่ว่างแล้วว่างแล้วว่างแล้วค่อยว่างใส่ใบใหม่ อย่าไปเหยียบมันก็พอ
แนมยาวเหมือนกันนะเขากันก็ไม่ไหวนะ
ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ น้ำหนักเจ็ดสิบโลครับขึ้น ไอ้ อยู่นี่ไผว่าอายุหลายกูเพิ่นเพิ่นให้ขึ้นด้วยครับประสบการณ์หลายนะ
เฮ้ยเจ้าของกำลังคิดแปด
ความดำเนี่ยมีมามา
ไม่ได้ขึ้นจักเทื่อหรอก
ตัวกับบนหลุนหัวคือเอาครับนี่น้ำไปแล้ว เป่ายาครับ
อู้ยเครือเครือเคียงตัวนี้คือไงให้นออาจารย์เนาะ
ใช่
นี่ดิ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวซีบยอดก็พอแล้ว
เป่าอยู่บ่อยอยู่ห้างหน่อยๆปะเนี่ย
เป่าอยู่ไม่หาย มันรู้ไหม
งามมาดิ ตาเสือแล้วมาวะล่ะ
แต่บ่หลด
เจ้า
ไหวหันแล้ว
ไม่หันละ
ห้างใหญ่ๆว่าหันจะบ่ได้เป่ามันบ่
บอก บ่หายเด้
ห้างนี้ก็บ่ให้
เฮ้ยอย่ามาใกล้นะหน่อยวะ
บ่เคยเห็นอยู่มันให้ แต่เอาเขาเจ้ามากข่อยบ่เคยเห็นมันหายบ่เถื่อเลยอยู่ บ่เห็นมันรู้มันรู้ลืมอีหยัง
เจ้าหันถือคือมือแรก
ดูใส่ตู้เด้มันรู้ใส่เฮา
บ่
มันใส่หน้าผากเขาเลยเด้
บ่
มือแรกเนาะพี่ใหญ่
อืม
พาเพิ่นไปปลาย่างมือแรกเลย
มันจับกินจะบ่ได้หรือบ่
อยู่ในเครืออันนี้เว้ย
เอามันดูหลายมันดูหลายมันจับกินได้โอ้เพื่อนเรามันน่าแต่
บ่แม่นแล้วมันเป็นตุ่มไม่เฮ็ดหมองเดียวสิบห้างก็ว่าเอาห้างแรกบอกนี่ละเมียนหมูกู้
เออหอมมาเลยวะ
อืม
ตาได้แล้วครับ ห้างขาวแห้งตัวนี้
แต่ว่าสิได้บ่ได้บ่ฮู้ครับ
เฮ็ดแตะป้ออยู่ห้างเหมือน
ไงซ้ำห้างเจ้าเห็นเพิ่นบ่
สุดยอด
หัว
ก็มองเจ้า
ทำงานอยู่เด้อมื้อนี้
หัว
ตาข่อยทำงานอยู่เด้อมื้อนี้ ได้มาแล้วครับ ข้าไปเลยเป็นไง
คันคันคันเขาพามาย่างก็เลยว่าทำ
อืม
ก็จะไปทำอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว ขึ้นเอาขึ้นเอามันสิแตก เจ้าของ
นี่เอาลงไปอีกตัวนึง
หน่อยนี่หัวนะเขาอยู่ตัวนี้ ตั้งตะปะ
บ่หัวก็ให้แล้ว
นี่มัน ครับผมโอเคครับลักษณะนี้แหละครับผม ผ่านครับ มาต่อแล้วครับผม